สำหรับท่านที่ได้สมัคร Bitkub แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนทำ เค วาย ซี ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้าสู่ Bitkub นะครับ ใน Bitkub มันก็จะมี ห้า ส่วนหลักๆ ก็คืออ่า อันที่หนึ่งนี่ก็คือหน้าแรกนะครับ จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ฝากถอนฝากถอนนะครับ ซื้อขายส่วนเพื่อนนะครับผม แล้วก็ ส่วนที่สองส่วนที่สองก็คือการ การเข้ามาดูนะครับ พวกไอเหรียญต่างๆนะครับ เมื่อเมื่อเข้าเราเข้าสู่หมวดนี้ปุ๊บนะครับ มันจะมีพวกเหรียญต่างๆให้เลือกเลยนะครับ แล้วก็มีพวกกราฟให้ดูว่าเหรียญ ขึ้นหรือลงนะครับผม จะมีพวกเหรียญต่างๆเยอะเลยครับ ประมาณ สี่สิบ กว่าเหรียญนะครับ สี่สิบ กว่าเหรียญ นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเทรดเหรียญ บี ที ซี สมมติ บี ที ซี นะครับ เราก็จะ ทำการกดเข้าเลยนะครับผม กดเข้ามันจะเข้ามาสู่ที่ หน้า หน้าเทรดนะครับ หน้าเทรดให้เราซื้อขายนะครับ เราสามารถเลื่อนขึ้นมาเพื่อซื้อขายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อก็อยู่โซนนี้นะฮะ เรากดให้มันเป็นสีเขียวนะครับ เราซื้อในรูปแบบใด ในรูปแบบ limit นะครับ ในรูปแบบ limit ก็อยู่ตรงนี้ เราติ๊กให้มันเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับ แล้ว อันที่สองก็ซื้อแบบ Market นะครับหรือ Market เราก็ติ๊กตรงนี้ให้มันเป็น Market Market ก็คือ เรา ซื้อขายณเวลาตอนนั้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าแรกเนี่ยไม่พอก็จะซื้อเจ้าที่สองให้ที่ราคาสูงขึ้นนิดหน่อย ส่วน limit ก็คือเราตั้งราคาที่เราต้องการซื้อนะครับ เวลาถึงราคานั้นปุ๊บเนี่ยมันจะซื้อให้เรานะครับ ส่วน stop นี่ก็คือเราตั้งตั้งขายตั้งขายไว้ ถ้าเผื่อเวลา ราคามันลงต่ำถึงจุดที่เราตั้งขายนั้นมันก็จะขายให้นะครับ เมื่อเราทำการซื้อเราก็จะใส่จำนวนเงินบาทเข้านี้นะฮะแล้วสมมุติ หนึ่งพันบาทแล้วก็กรอก หนึ่งพัน บาทลงไปนะครับ ก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะ แล้วซื้อในราคาเท่าไหร่นะในกรณีที่เราซื้อเป็น limit นะครับ ซื้อในจำนวนราคาตอนนี้หนึ่งล้านเก้าแสนแต่เราไม่อยากซื้อหนึ่งล้านเก้าแสนเราซื้อหนึ่งล้านแปดแสน เก้าหมื่นเก้าพันสมมตินะครับเก้าเก้านะฮะมันก็จะซื้อให้เราในจำนวนที่ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แปดสามแปดสองสามนะครับ บี ที ซี นะฮะ เราสามารถซื้อ สิบ บาท ยี่สิบ บาทก็ซื้อได้นะครับ เขาก็จะขายให้เราศูนย์ ศูนย์ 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 หนึ่ง ประมาณนี้นะฮะ ง่ายนะครับ ไม่เหมือนในตลาดหุ้น ตลาดหุ้นมันจะซื้อเป็นหุ้นเลย แล้วก็ทีนี้ขั้นต่ำหนึ่งร้อยหุ้น แต่ตัวนี้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไม่มีเงินซื้อพอหนึ่งเหรียญเราก็จะซื้อเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ได้จำนวนตั้งแต่ สิบ บาทขึ้นไปนะครับ อ่า นี้ก็คือการซื้อนะครับ ส่วน เราต้องการขายเราก็ติ๊กตรงนี้นะฮะ ติ๊กตรงขายนะครับผม มันจะเป็นสีแดงให้นะฮะ แล้วทีนี้ถ้าเราขายเป็น limit ก็เหมือนกันนะครับ สมมุติเราขาย บี ที ซี เท่าไหร่ สมมติเราต้องการที่จะขาย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง สมมติ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ในราคาตอนตอนนี้ล้านเก้าเราไม่จะขาย เราจะขายสองล้านประมาณนี้ สองล้าน สองล้านมันก็จะขายให้เราในจำนวนเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ เราจะโชว์ขึ้นมาให้ดูเลยนะครับ แล้วก็เราก็กดขายนะครับ กดขายแล้วเมื่อถึงเวลาสองล้านมันจะขายให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ สะดวกมากๆ อ่า ถ้าตอนนี้เรานี้ทำสาธิตเฉยๆนะเรายังไม่ซื้อขายเราก็ลบออกนะครับ ส่วนการ การซื้อ Market นะครับ เราก็กดมาตรงที่ซื้อเนี่ยฮะ ซื้อ Market นะครับ เราก็กดตรง Market นี้เลยนะครับ Market ก็คือซื้อณตอนนั้นราคาณตอนนั้นนะครับผม เขาจะซื้อให้เราเลย มันมันก็ ไม่มีไม่มี ตรงที่ราคาให้เราตั้งนะครับ มันจะมีแค่ จำนวนเงินบาทที่เราต้องการซื้อนะครับ แล้วก็กรอกลงไป สมมติเราซื้อ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซื้อ หนึ่งพัน บาทเราก็กดซื้อเลยนะฮะ กดซื้อเลยอ่ากดซื้อทางระบบก็จะซื้อให้เราทันทีนะครับถ้าสมมุติเราต้องการซื้อ หนึ่งพัน บาทแต่เจ้านั้นน่ะ มีไม่พอ หนึ่งพัน บาท เขาก็ ซื้อเจ้าต่อไปให้นะครับ ก็ให้มันครบจำนวน หนึ่งพัน บาท แต่บางทีมันมาทำไมมันมีหลายบิลเยอะแยะ มันก็เพราะว่าเราซื้อ market เนาะ เจ้าแรกไม่พอก็ซื้อเจ้าที่สองให้ หรือเจ้าเจ้าแรก ราคาที่ ต่ำต่ำสุดก็คือเจ้าแรกนะครับ เจ้าที่สองก็คือมันจะสูงขึ้นไปนิดนึงนะฮะ สูงขึ้นไปนิดนึงนิดนึงประมาณนี้ ราคามันอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะครับ เราก็จะมาตรงที่ขาย ตรงขายก็เหมือนกัน เรากดมาตรงที่ขายปุ๊บ ถ้าเกิดว่าขาย Market มันก็จะขายในจำนวนเท่าไหร่ สมมติ บี ที ซี เราต้องการที่จะขาย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่า นะครับ เราก็กดขายได้เลยนะฮะ ก็จะขายให้ณตอนนั้นเลยนะครับ ส่วน Stop Limit แล้วเราค่อยศึกษาเอาเองก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าสมมุติเราซื้อไปหนึ่งล้าน เราอยากขายอ่าไม่ใช่ซื้อไปหนึ่งล้าน ถ้าเกิดว่ามันลงถึงแปดแสนแล้วอุ้ยไม่ไหวแล้ว มันถ้าถึงแปดแสนแล้วยอมแพ้แล้วก็ตั้ง stop stop limit ตรงนี้นะครับ เพื่อให้มัน ขายให้เรานะเวลาที่มันลงมาถึงแปดแสนโดยประมาณครับ ส่วนหัว หัวข้อที่ส่วนถ้าถ้าเราต้องการที่จะ ดูกราฟนะครับ ต้องการที่จะดูกราฟนะฮะเราก็จะมาดูตรงนี้ตรงแชทนี้ฮะเมื่อกี้เนี่ยเราทำตรงเทรดนี่เนาะแล้วเรา เราจะดูกราฟเราก็จะมาตรงแชทนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือพวกรายการที่เขาตั้งไว้นะฮะส่วน เราตั้ง order limit ไว้มันก็จะโชว์อยู่ตรงนี้เราจะสามารถเปิดดูได้นะครับ ส่วนต้องการที่จะดูว่าเมื่อก่อนเราซื้อขายเท่าไหร่เราก็ดูในในนี้มันจะมีประวัติในการซื้อขายให้ ใช้ indicator ก็จะใช้ตรงนี้ครับกดเข้ามามันจะมี ช่องให้ เราเลือก indicator พวกเครื่องมือต่างๆในการ ในการ ในการวิเคราะห์กราฟนะครับเครื่องมือพวก เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ จะมีอยู่ในนี้นะครับผม ส่วนมาหัวข้อที่สามเนาะมาหัวข้อนี้นะฮะหัวข้อนี้ตรงนี้ก็คืออ่าตรงเทรดนี่แหละตรงเทรดนี่แหละที่เราเทรดซื้อขายเมื่อกี้นี่แหละอ่าส่วนตรงที่สี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระเป๋าเงินของเรานะครับ อ่าเราเมื่อเรากดเข้ามานี้ปุ๊บมันจะเป็นกระเป๋าเงินของเรานะครับ อ่าพวกกระเป๋าเงินของเรามันก็จะ อ่า อ่าก็กดเข้ามานี้ปุ๊บมามันก็จะมีกระเป๋าเงินพวก แต่ละเหรียญเนี่ยมันจะมีกระเป๋าของมันต่างหากนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็มีกระเป๋าเงินฝากถอน พวกเนี้ยซิลเซลเนี่ยก็มี กระเป๋าฝากฝากถอนของเขาเองนะครับ ส่วนอันเนี้ยเงินสดของเราก็จะโชว์อยู่ตรงนี้เราจะมีเงิน กี่บาทนะครับมีเงินกี่บาทยังเหลือกี่บาทอันนี้ผมเอาไปซื้อหมดแล้ว อ่า มันก็จะโชว์ตรงนี้แล้วต้องการเอาเงินเข้าเราก็ฝากตรงนี้นะครับเขาจะ ขึ้น คิว อาร์ code ให้ให้ฝากนะครับส่วนเราถอนเราก็จะถอนตรงนี้ที่เราที่บัญชีธนาคารที่เราผูกไว้กับ Bitkub นะครับ อ่าส่วนตรงตรง setting เนี่ยตรงตรงรูปคนสุดท้ายนะครับผมมันก็จะมีพวกบัญชีพวกยืนยันตัวตนของเรายืนยันแล้วนะครับนะแล้วก็ เพิ่มวงเงินเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้มันเป็นภาษาไทยแล้วก็ศึกษาง่ายนะครับแนะนำเพื่อนกันอยู่ตรงนี้ก็มี ตรวจสิทธิ์สองขั้นตอนก็คือ ทู เอฟ เอ ที่เราที่เขาบังคับให้เราตั้งตอนแรกนะครับผมถ้าไม่มีตัวนี้จะมันก็จะอันตรายนิดหนึ่งถ้าเกิดว่าของเรามีไวรัสเข้านะครับมันก็จะสามารถดักเอา พวก password ของเราได้แต่ถ้าเกิดว่าเรามี เรามี ทู เอฟ เอ มันก็จะ ทำให้มีกุญแจอันที่สองนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ขโมยโทรศัพท์เราไปด้วยก็เขาไม่สามารถเอาเงินเราออกมาจาก Exchange ได้นะครับ ตรงนี้ก็แนะนำเพื่อนนะฮะก็คือเราสามารถที่จะมาศึกษาได้นะครับตรงนี้เป็นภาษาไทยง่ายนะฮะ อ่าทั้งหมดมันก็มีมีเท่านี้ครับนะครับผมส่วนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงที่เนี้ยตรงตรงล็อกที่สองเนี่ยเราเข้ามาดูเหรียญนะครับเรามาดูเหรียญว่ามีเหรียญได้ขึ้นบ้างเหรียญได้ ลดบ้างเราจะสามารถตัดสินใจการซื้อขายอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าเหรียญตัวนี้มันอยู่ที่อันดับไหนของโลกเราก็จะ ไปดูที่ Coin Market Cap นะครับ Coin Market Cap Coin Market Cap ตัวนี้นะครับเราก็จะโหลดมา โหลดโหลดใน Play Store ในอ่า iOS ก็อ่าพวก Play Store พวกนี้ โหลดมาได้เลยนะครับมันมันเป็นแอปพลิเคชันที่ดีมากเลยนะครับเราสามารถจะดูอันดับของเหรียญตอนนี้โลกเรามีคริปโตเคอเรนซีทั้งหมด กี่เหรียญแล้วนะครับเหรียญนี้อันดับเท่าไหร่ทำอะไรนะครับมันจะมีอยู่ตรงนี้มีพวกข่าวสารที่อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ เป็นแอปที่ดีมากนะครับผมสำหรับคริปโตเคอเรนซีนะครับจะรวบรวม ทั้งหมดทุกเหรียญทั่วโลกอยู่ที่นี่นะครับผมนะฮะส่วน วันนี้การเทรด Bitkub ก็มีเพียงเท่านี้ครับครับ ก็ศึกษาเพิ่มเติมเชิงซึก เชิงลึกนะครับส่วนที่เราต้องการที่จะ เก่งเราก็เทรดบ่อยๆนะครับก็จะเก่งเองแล้วก็เราจะจำได้หมดเลยนะครับไม่มี ปัญหาใดๆแล้วก็ไม่ยากเลยนะครับง่ายมากนะครับผมการ หาเงินสามารถที่จะหาได้ทุกที่ทุกเวลานะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีปิดนะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ